สวัสดีครับ จับกระแสสรุปดราม่ากับดินพัชรประพลที่ YouTube ช่อง indy ON AIR วันนี้เป็นเรื่องการประกวด MissUniverse 2020 ที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา มีสาวงามกว่า 70 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมการประกวดนะครับ สาวงามจากไทยครับ น้องอแมนด้า ชาลิสา ออบดัม ก็ทำผลงานเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย แต่ไม่เข้ารอบ 5 คน และไปไม่ถึงมงกุฎ Miss Universe ตามที่แฟนนางงามชาวไทยได้เก็งเอาไว้นะครับ แล้วก็รวมถึงโพลต่างๆ ที่เก็งเอาไว้ว่าน้องอแมนด้านี่แหละไปถึงมงกุฎหรือว่าอย่างน้อยเลยนะครับ ก็น่าจะเข้าไปถึงรอบ 5 คนสุดท้าย เมื่อไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะแฟนนางงามชาวไทยนะครับ เพราะเมื่อมองในผลงานที่น้องอแมนด้าได้ทำออกมา ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าที่ชัดที่สุดที่ทุกคนได้เห็นร่วมกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่แฟนนางงามแล้วได้ติดตามเนี่ยนะครับ นั่นคือรอบ preliminary ครับคุณผู้ชม น้องอแมนด้าเป็นหนึ่งในสาวงามที่ทำผลงานออกมาได้โดดเด่นมากๆที่สุดคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็มีหลายคนเหมือนกันแต่น้องอแมนด้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น จนโพลต่างๆนี่ก็ยกให้อีกแหละนะครับ ว่าคนนี้เนี่ย น่าจะมง น่าจะมาเป็นอันดับแบบต้นๆเลยด้วยซ้ำไป ทีนี้เมื่อมองในภาพรวมอีกคุณผู้ชมของคนที่เข้ารอบไปใน 5 คนสุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นฝั่งลาตินถึง 4 คนเอเชียคนเดียว เกิดการวิเคราะห์การเปรียบเทียบต่างๆ มากมายแหละคุณผู้ชม นะครับหลายคนก็บอกว่าใน 5 คนเมื่อมองในรอบ preliminary ไม่ว่าจะเป็นการเดินชุดอะไรต่างๆเนี่ย เปอร์โตริโกทำไมไม่เข้า ไทยทำไมไม่เข้าเซาท์แอฟริกา นั่นแหละครับ มีการพูดถึงมากมายครับ จนเกิดแฮชแท็กนะครับ Miss Universe แน่นอนครับ อันนี้เป็นแฮชแท็กที่ติดอยู่แล้วนะครับ ความเคลื่อนไหวของการประกวดในครั้งนี้ 5 ล้านกว่าทวีตข้อความ ส่วนชื่อของน้องอแมนด้าหลังจากที่ไม่เข้ารอบ 5 คนเนี่ย ก็เกิดขึ้นมาอีกนะครับแฮชแท็กอแมนด้าเนี่ยนะครับก็ไปแล้วเนี่ย1,500,000 กว่าทวีตข้อความและยังคงเพิ่มขึ้น คือทั้ง2แฮชแท็กเนี่ยทั้ง Miss Universe แล้วก็ Amanda เนี่ยมีการพูดถึงประเด็นนี้เยอะเลยนะครับ คือเท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่แค่น้องอแมนด้า เปอร์โตริโกด้วยนะครับคืออันนี้ที่มาแรงเลยคือ 2 คนนี้ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เข้ารอบใน 5 คน ยิ่งดูจากการตอบคำถามของทั้ง 5 สาวงามนะครับที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปก็คือมีการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นผ่านทาง2แฮชแท็กนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวออกมาจาก Miss Universe 2015 คุณเปีย อลอนโซนะครับก็ได้ทวีตข้อความถึงน้องอแมนด้าก่อนที่จะมีการประกาศผล บอกว่าสาวไทยปีนี้เนี่ยว้าวมากเลยนะคุณผู้ชม คือเธอดูสมบูรณ์ แล้วก็มาแรงของเอเชียเลยนะ น่าภาคภูมิใจมากๆ โอ้นี่คือคุณเปียได้พูดเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้ให้มงไปเลยนะครับ ก็คือคุณยามิน ก็เป็นช่างทำผม เป็น master stylist นะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปทำผมให้กับสาวงามในกองประกวด Miss Universe เขาก็ได้อัพรูปผ่าน Instagram ผ่าน IG Story นะครับ ก็เป็นภาพน้องอแมนด้ามงเลยนะครับ อันนี้คือเป็นชุดสีทองในรอบ Preliminary คือให้มงไปแล้วอะ นอกจากนี้ก็จะมี 21 ประเทศที่เขามองว่าน่าจะเข้ารอบ 21 คนก็เป็นไปตามนั้นคือหนึ่งนั้นคือมีไทยแลนด์แน่นอนแหละ จากนั้นก็น่าจะเป็นคนที่เข้ารอบลึกๆ ก็มี 4 คนที่คุณยามินให้ไว้ ก็คือโปรโตริโก เม็กซิโก โคลอมเบีย และไทยแลนด์ครับคุณผู้ชม ไทยแลนด์นี่เขาเขียนไว้เลยนะว่า The Winner ก็คือให้มงเลย The Winner และภาพต่อไปก็จะเนี่ยให้มงเลย นี่คือสิ่งเกิดขึ้นนะครับ นี่คือส่วนเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับ จาก 2 คนที่จริงยังมีหลายคนออกมาเคลื่อนไหว โดยเฉพาะแฟนๆชาวไทยที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับว่าคนที่ได้มง Miss Universe 2020 ไปก็คือคุณแอนเดรีย เมซ่า สาวงามจากเม็กซิโกนะครับ อินสตาแกรมของน้องอแมนด้า ชลิสาครับคุณผู้ชมจริงแล้วตั้งแต่ตอนประกวด MissUniverseThailand นะครับจนถึงเตรียมตัวไปประกวดเนี่ยมีผู้ติดตาม 2-3 แสนคนนะคุณผู้ชม แต่ว่าล่าสุดหลังจากที่การประกวด Miss Universe 2020 ได้จบลง ไปตรวจสอบผู้ติดตามเนี่ยเกือบล้านแล้วอะ คือ 900,000 กว่าคนเกือบล้านแล้ว คุณผู้ชมก็ไปกดติดตามได้นะครับ และล่าสุดน้องอแมนด้าก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม โดยน้องอแมนด้าก็ได้โพสต์ภาพชุดราตรีนะครับ แล้วก็บอกว่าจะจดจำเวลานี้ตลอดไป เวลาที่คนไทยส่งพลังมาให้ด้า รักมากที่สุด ขอบคุณและจะกลับไปหาให้เร็วที่สุดนะคะพี่ดินและช่อง Indy on Air ก็ขอเป็นกำลังใจและส่งพลังให้กับน้องอแมนด้า ชาริสา ออบดัมด้วยนะครับ น้องสุดยอดและทำดีที่สุดแล้วจริงๆ หลายคนก็บอกแบบนั้น คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งพลังให้กับน้องอแมนด้านะครับ มาแสดงความคิดเห็นพูดคุยได้ใต้คลิปนี้ หรือจะร่วมวิเคราะห์เกี่ยวกับการประกวด Miss Universe 2020 ที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาได้เช่นเดียวกัน ใต้คลิปนี้เต็มที่เลยนะครับ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันเพราะนี่เป็นพื้นที่ของพวกเราทุกคน หลายปีที่ผ่านมาครับดินเชื่อว่าอันนี้เป็นที่ประจักษ์มากก็คือตัวแทนของไทยสาวไทยเนี่ยทำผลงานเอาไว้ดี ไม่ค้านสายตาเป็นที่ประจักษ์ เป็นประเทศที่แข็งแกร่งประเทศหนึ่งเลย เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวดินเชื่อว่าหลายประเทศก็มองแบบนั้น แล้วก็ถูกจับตามองทุกๆ ปี ได้พื้นที่ได้ airtime ทุกๆ ปีเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมดินพัชรประพลในช่วงจับกระแสสรุปดราม่าที่ช่อง Indy on Air นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบดินชวนกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง Indy on Air ไว้ได้ ที่จริงช่องนี้นอกจากจับกระแสสรุปดราม่านะครับ ก็ยังมีช่วงของการดูซีรีส์วายดูละคร แล้วก็ความบันเทิงที่เกิดขึ้นในช่องนี้ ขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ